โซล่าเซลล์ชุดนอนนาครับ กับแบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด 120 แอมป์ฮาวครับ ใช้กับโทรทัศน์พัดลมทีวีหลอดไฟ แล้วก็หม้อหุงข้าวเล็กครับ แบตเตอรี่ก็จะมีตัว BMS แล้วก็ Active Balance นะครับ เราใช้แผง 170 วัตต์ 2 แผงครับ ชาร์จลงแบต ก็เปิดพัดลมตลอดทั้งคืนได้สบายครับ ดูทีวี หลอดไฟได้หลายหลอด แล้วก็หม้อหุงข้าวเล็กครับ อันนี้เป็นชุดประหยัดนะครับ เราก็ติด ตัวควบคุมแรงดันให้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าแรงดันต่ำวงจรก็จะตัด เพื่อป้องกันแบตเตอรี่เสียหายนะครับ ก็จะมีรีเลย์แล้วก็ตัวควบคุมแรงดันแบตเตอรี่ มีมิเตอร์วัดแบตนะครับ วัดปริมาณแบตไว้ดูตอนกลางคืนครับ สามารถปิดเปิดได้ครับ พัดลมตัวนี้ก็เปิดได้ทั้งคืนนะครับ